จ๊ะโอ๋ งามพริ้งเปิดตัวแบบสับคบหนุ่มกะลาแล้ว และยังบอกด้วยว่าเงินที่จ่ายจบคดีไป สาม ล้านพี่หนุ่มช่วยจ่ายด้วย ต้องบอกว่างานนี้เปิดตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะสำหรับทางด้านของจ๊ะโอ๋ งามพริ้งกับหนุ่มกะลาค่ะ ก็เรียกว่าทั้งคู่นั้นก็หวานผ่านสื่อ แต่ก็ยังให้เห็นแค่มือแค่แขนกันอยู่นะคะคุณผู้ชม ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยก็มีเป็นคลิปออกมาค่ะกับทางด้านของหนุ่มกะลา รวมไปถึงจ๊ะโอ๋ งามพริ้งด้วยนะคะ ว่าไปเที่ยวกันที่ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งทั้งคู่นั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการถ่ายรูปคู่กัน แต่ชาวเน็ตก็เดาว่าได้นะคะว่าไปด้วยกัน เนื่องจากว่าเธอนั้นใส่เสื้อคู่แบรนด์ดังสีเดียวกันนะคะ แล้ววันนั้นก็เป็นวันเกิดของหนุ่มกะลาด้วยค่ะ โดยจ๊ะโอ๋ก็ได้มีการ พูดถึงเรื่องของเงินนะคะที่ได้ชดเชยให้กับอดีต ภรรยาของหนุ่มกะลาหรือว่าคุณจูนไปนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเจ้าตัวบอกว่าหนุ่มกะลาเนี่ยเป็นคนช่วยจ่ายเงินตรงนี้ด้วยนะ พี่เขาน่ารักมากเลย เงินที่โอไปจ่ายชดใช้ที่เป็นข่าวพี่เขาช่วยออกนะคะ โอไม่ได้รับผิดชอบคนเดียวนะ ซึ่งก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าโอเนี่ยจ่ายเงินไปขนาดนี้แล้ว ก็ต้องได้สิ ก็พี่เขาน่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่ได้จ่ายคนเดียวค่ะ เราช่วยกันออก เรารับผิดชอบกันคนละครึ่งนะคะ นอกจากนี้ยังมีคนเข้ามาถามว่ากี่ปีแล้วยังหวานกันอยู่เลย จ๊ะโอ๋บอกว่าน่าจะหกปีเต็มแล้วนะคะ และยังบอกอีกว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าภูมิใจ มันไม่ใช่ความภูมิใจค่ะ เรียกว่ามันคือความสุข ถ้าคุณไม่เคยมีความสุข ถ้าคุณไม่เคยมีความรัก คุณไม่รู้หรอกค่ะ ความรักจริงๆมันมีแต่ไม่พูดดีกว่านอกจากนี้ค่ะ จ๊ะโอ๋ยังได้เผยเหตุผลว่าทำไมถึงรักคนสวนคนนี้มาก คนสวนนี้ก็เป็นคำพูดแทนนะคะ หนุ่มกะลา ซึ่งจ๊ะโอ๋บอกว่ากว่าโอจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องผ่านจุดนั้นจุดนี้มาเยอะแล้ว มีล้มเหลวบ้าง ขาดทุนบ้าง มีขายไม่ได้บ้าง อย่างตอนเราช็อตก็มี แต่คนที่คอย support อยู่ข้างหลัง คนที่สนับสนุนโอ คนที่โอหันไปแล้วเจอตลอด คนที่สามารถช่วยเราได้ คนที่ช่วยสนับสนุน support เราในวันที่เราแย่ก็คือคนสวนคนนี้นะคะ หนุ่มกะลา ในวันที่เรามีเงินติดบัญชีอยู่แค่ แปด บาท คนสวนก็โอนเงินให้ทันทีเลยนะคะ โอนให้ใช้เลย คนสวนโอนเงินให้ใช้ในช่วงที่โอไม่มี โอต้องบอกเลยว่าเงินมีติดบัญชีในช่วงที่เราเคลียร์เงินให้พนักงาน เป็นช่วงที่เราขายของไม่ได้ ช่วงที่เราไม่มี ช่วงที่เราไม่ได้อยู่ในจุดนี้ค่ะ คนสวนโอนเงินให้ใช้เลยค่ะ ก้อนแรก หนึ่งแสน ก้อนที่สองแสนห้า โอนให้ใช้นะคะ คือให้ใช้เลย เราหยิบยืมได้ตลอด เราไม่มีเงินตรงนี้ พี่เขาก็โอนมาให้เลย นี่คือสิ่งที่บางคนก็ยังไม่รู้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นอีก ถ้าทุกคนมองว่าไม่น่ารัก แต่สำหรับโอมองว่าน่ารัก แล้วก็รักมากด้วย เรา support เขา เขา support เรา ไม่แปลกเลย เพราะเราต่างคนต่างมีหน้าที่การงาน เราทั้งคู่มีกำลังในการ support กันได้เสมอ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ